สวัสดีพี่น้องพ้อกับยายมงอีกแล้ว ยายมงก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เมนูของยายมง สิเป็นลาบหมูพี่น้อง นี่จ้าเป็นเนื้อเนื้อหมู สับไว้ แล้วก็มีตับเล็กน้อยพี่น้อง ก็มีต้นหอม แล้วก็พริกหั่นซอยแล้วก็ หอมแดงใบมะกรูด ผักกับกะสิมี นี่ก็เป็นผักหนึ่งพี่น้อง หลายผักมีกะหล่ำบักถั่วบักเขือหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผักสดผักพื้นบ้านอยู่นำฮั้วนำสวนเฮา นี่ค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดกินแบบพื้นบ้านแหละพี่น้อง อันดับแรกยายมงสิไป ลวกตับหมูซะก่อน นี่ค่ะข้างหม้อน้ำร้อนไว้แล้วพี่น้อง เอาตับหมูลงไปเลยไปลวนพี่น้องไปเฮ็ดให้มันสุกนั่นล่ะ บ่บ่คั่วรวมกันกับเนื้อ ไปลวนก็เฮ็ดให้หมูสุกพู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เฮ็ดให้แข็ง ตับหมูสุก ได้ที่แล้วพี่น้อง ก็ได้ที่แล้ว เฮ็ดให้ตับหมูสุกพู้นล่ะพี่น้อง ปิดเตานี้เลย หมูก็สินุ่มพี่น้อง ใส่ถาดไว้เลย ต่อไปยายมงก็จะหมูมาล้วน เปลี่ยนหม้อจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ต่อไปก็ล้วนหมู เตาล้วนเนื้อหมูพี่น้องบัดนี้ น้ำลงไปเล็กน้อย เพื่อบ่ให้มันแห้งเกินไปพี่น้อง ล้วนหมูก็ใส่เกลือเล็กน้อยพี่น้อง ใส่รสดีจักหน้อยพี่น้อง เพื่อความนัว บางคนเขาเจ้าก็ใส่น้ำปลาร้านำเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้ยายมงบ่ใส่ค่ะ เริ่มใส่น้ำปลาร้าลงก็น้ำก็สินัวแซ่บพี่น้อง ลวกหมูให้สุก หมูสุกดีแล้วพี่น้องบัดนี้ ปิดเตาเลย สิมาเทร่วมกันกับตับเลยพี่น้องบัดนี้ เพื่อที่สิไปคนเฮ็ดลาบ เดี๋ยวนะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิมาคนบัดนี้คนเฮ็ดลาบ รวมหมูให้สุก ต้มตับให้สุกพี่น้อง ให้หมูเย็นจักน้อยพี่น้อง ซอยผักนาวลงไปเลยบัดนี้ อันดับแรกเอาผักนาวลงไปเลย อ่าบักนาวลงไปแล้ว ตามด้วยพริกป่น ข้าวคั่วหอมๆลงไปเลย ชูรสนิดหน่อย น้ำปลาเล็กน้อยพี่น้อง เพราะว่าใส่เกลือเข้าไปน้ำตอนที่เขาลวนหมูแล้ว คนให้เข้ากันเลย หอมแดงลงไปเลย พริกหั่นซอยลงไป ใบบักกูด ต้นหอมก็มีซี่หอม หอมเปรย์ ต้นหอมผักซี่แหละพี่น้อง หลายอย่างร่วมกัน ลาบหมูแซ่บๆพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆบ้านๆของยายมงนี่แหละค่ะ แซ่บๆนำกันยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหอมลงไปเบิดเลยพี่น้อง ตับหวานๆเนื้อนุ่มๆพี่น้อง ซิมรสจ้าซิมรสบัดนี้ แซ่บแล้วพี่น้อง ตักใส่จานเลยบัดนี้ หมูนุ่มๆตับหวานๆพี่น้องเนื้อ เนื้อนุ่มตับนุ่ม แซ่บๆนำกันยามมื้อเช้าเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน พริกก็มีพี่น้อง พริกอ่อน ลูกโดด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วนะพี่น้องบาดนี้ พร้อมกินได้เลย มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันเด้อ ลาบหมู กับผักในหัวในสวนเนาะผักกระถินผักกะหล่ำเนี่ยพี่น้อง แล้วก็หนึ่งผัก ผักบักทั่วบักเขียกะหล่ำหนึ่งพี่น้อง แซ่บๆนำกันกับลาบหมู แซ่บๆยามมื้อเช้าเด้อ คลิปนี้ยายมงก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตามนำเด้อ สวัสดีค่ะ